กำลังมองหาร้านเติม Robux และจำหน่ายไก่ตันกันใช่ไหมผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะ ร้าน Deviantshop นั่นเอง เป็นร้านกล่องสุ่มไก่ตันนะครับ มีโอกาสออกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ยังมีกล่องสุ่มอีกรูปแบบหนึ่งก็คือกล่องสุ่มไก่ตันการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เพียงแค่ สี่สิบเก้า point นะครับ แล้วก็ทางร้านยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยนะครับ รางวัลใหญ่ที่สุดก็คือ สองหมื่น Robux นะครับ แล้วก็แค่ ยี่สิบ point เนาะ เออ แล้วก็ทางร้านนะครับก็ยังมีไก่ตันผลตื่นนะครับ การันตี สามถึงหก บาทนะครับ เพียงแค่ หกสิบเก้า point นั่นเอง แล้วทางร้านก็ยังมีกล่องสุ่มดาบโยรุด้วยนะทุกคนนี่น่าสนใจมากครับ ก็เพียงแค่ ยี่สิบ point นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีไก่ตันการันตีผลตื่น หก หมัดนั่นเองนะครับ ก็เพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า point เนาะ แล้วก็ยังมีไก่ตันผลตื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ดาบคู่โอเด้งนั่นเองนะครับ แล้วก็การันตี หก หมัดนะครับ แล้วก็สุ่มดาบโหดนะครับผมก็เพียงแค่ ร้อยยี่สิบเก้า point นะครับ ก็ทางร้าน Deviantshop นะครับ ก็ยังมีอ่าเพจเป็นของตัวเองนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนไปเข้าร่วมกิจกรรมในเพจของร้าน Deviantshop กันด้วยนะครับ ก็เผื่อทางร้านได้จัดกิจกรรมฉลองอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการร้าน Deviantshop แล้วก็อย่าลืมเข้าเพจกันด้วยนะครับ ก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ลิงก์เพจก็อยู่ใต้คลิปเนาะ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยเด้อ โอเคครับ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนนะฮะ ดาวน์โหลดตัวหยดน้ำนะครับ หรือว่า Hydrogen นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเกมลื่นนะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เล่นตัว Hydrogen แล้วเด้งนะครับ หรือว่ามีปัญหาต่างๆเนาะ ทุกคนก็ลองมาใช้ดูนะครับเผื่ออาจจะลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับของตัว Hydrogen เนาะ ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ พร้อมใส่ตัวเกมเนาะ เครดิตก็เป็นน้องม่อนนะครับ ผมก็เดี๋ยวขึ้นช่องน้องให้ละกันนะครับ ก็ไหนๆก็มาช่วยทำแล้วนะครับ ก็น้องเขาก็รับเอ่อหาเกาะรับนะครับ หรือรับดึงคันโยกกันเองนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อเฟซน้องเนี่ยผมจะขึ้นให้ข้างๆนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลิงก์เฟซของน้องนะ ใครที่อยากไปใช้บริการน้องก็สามารถทักไปได้นั่นเอง แต่จะให้ผมช่วยทำเนี่ยก็ไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างจริงๆ มาเดี๋ยวผมสอนดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ใครนะครับที่แบบกดใน YouTube นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้แบ่งนะ เออ คือไม่ได้แบ่งก็คือแบบยังไงอะผมบอกไม่ถูกนะครับผม ก็คืออ่าทำยังไงก็ได้นะครับ ผมให้ลิงก์เนี่ยเราสามารถก๊อปลิงก์นะครับแล้วมาวางใน Google Chrome นะครับ นี่เลย เราก๊อปลิงก์จาก YouTube ไปแหละแล้วมาวางเนาะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้มากดตรงคำว่าอ่า YouTube นะครับผมกด Subscribe YouTube เนาะแล้วก็กดไปเลยนะครับ ก็จะเด้งมาที่ YouTube ผมนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วนะครับ ก็ให้กดยกเลิกติดตามนะครับ แล้วก็ติดตามใหม่ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ นี่นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามก็ให้กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเนาะก็แค่นี้นะครับ ผมก็สามารถเอาสคริปต์ได้แล้ว หรือว่าดาวน์โหลดได้แล้วนั่นเองนะครับ กดไปเลย แล้วก็กดย้อนกลับไปเลยนะครับ อันนี้ก็ช่องน้องขึ้นต่อนะ <laughs> โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ให้มากดตรงนี้เลยนะครับ มันจะ unlock นะฮะที่มันจะเขียนว่าสีเขียวนั่นเองแล้วก็กดไปเลยนะครับ มันจะเป็นสีเขียวเนาะข้างล่างนะครับ แค่นี้นะครับผม นี่เลย ก็จะเจอลิงก์ดาวน์โหลดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ กดดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ไปเลยเนาะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นี่ดาวน์โหลดแบบเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นี่เนาะแล้วก็มาดูที่รายละเอียดนะครับ แล้วก็รอดาวน์โหลดสักพักนะครับ ถ้าดาวน์โหลดแบบนี้มันจะนานหน่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถือว่านานมากนะครับ ก็รอได้เนาะทุกคน เดี๋ยวผมตัดมาในตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคน ผมว่าโหลดแบบนั้นมันนานไปนะครับ เลยจะมาโหลดอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือกดเข้าลิงก์นะ ผมจะมีเอ่อโหลดแบบแรกนะครับ แล้วโหลดแบบที่สองนะครับ อันนี้ก็แบบที่สองนะครับ ลิงก์ก็จะแปะไว้ต่างกันเนาะ แล้วก็กดจุดสามจุดแล้วนะครับ ก็มาเปิดในเนี่ยครับ อันที่สามเนาะ กดเปิดไปนะครับ แล้วก็เลือกอีเมลของทุกคนนะครับ แล้วก็เลือกเปิดไปนะ นี่นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับผม กดไปตรงที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ นี่นะ ถ้าดาวน์โหลดแบบเนี้ยก็จะไวนะครับผม ก็จะไม่ช้าเหมือนแบบตัวไฟล์เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไวหรือเปล่า โอเคครับ หลังจากที่โหลดเสร็จเนาะ ก็ทำการ กดติดตั้งไปเลยนะครับ แต่ว่าต้องลบ Roblox ตัวเก่าออกนะครับ หรือ Roblox ธรรมดานะครับ หรือว่าตัว F มาเลยนะครับ ก็ลบออกเลยนะครับ แล้วก็กดติดตั้งไปเลยเนาะ ก็รอติดตั้งเสร็จนะครับ ผมก็เข้าเกมนะครับ ใส่ ไอ ดี นะครับผม แล้วก็ไปเจอกันในแบบ Blox Fruits เนาะ เดี๋ยวผมจะสอนหาคีย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอมาติดตั้งเสร็จก่อนนี่ครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดแอปเลยนะครับผม นี่แล้วก็จะได้ Roblox มาแล้วนะครับ นี่เลย เข้ามานะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ จะเป็นโลโก้ happy นะครับ แล้วก็ช่องน้องเขานั่นเองของน้องมอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ทุกคน บอกเลยนะครับว่าลื่นหรือเปล่า ผมต้องไปลองนะครับผม เดี๋ยวขอล็อกอินรหัสนะครับผม เดี๋ยวจะไปเจอกันใน map เนาะ โอเคครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าเกมมาเนาะ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ ผมทำการเอ่อเลือกฝั่งได้เลยนะครับ ก็นี่ครับ ไม่รู้ว่าจะลื่นได้แค่ไหนเนาะ นี่เลยประมาณนี้ ขอปิดหน้าต่างแบบ โอเค เดี๋ยวผมมาลองเดินดูนะครับ เฮ้ย ก็ลื่นขึ้นนะทุกคน ลื่นมากนะครับ นี่เลย เฮ้ย เดี๋ยว หยดน้ำจริงปะเนี่ย มีตัวรันเอฟปะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูว่ามันลื่นจริงหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่ามันลื่นนะ นี่ครับ แต่ก่อนจะหน่วงๆเลย แต่ลองปรับภาพกากๆดูนะครับ อาจจะลื่นขึ้นนะฮะ ถ้ามันลื่นจริงนะครับผมทุกคน นี่เลย อย่างลื่น แล้วก็ลบเงาด้วยนะครับ แต่แต่ว่า ไอตัวน้ำแข็งกูหายไปไหนเนี่ย <laughs> เมื่อตัวน้ำแข็งหายตัว <laughs> นี่ครับ ก็ลื่นจริงนะ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ ลื่นๆเลยนะ แต่ว่าผมต้องรอปรับภาพก่อนนะครับ อาจจะลื่นขึ้น <laughs> แต่ว่า ทำไมหางสลามผมมาอยู่ตรงนี้วะ คืออะไรวะ เอาเป็นว่ามันก็ลื่นนะครับ แต่หางสลามผมมาอยู่ตรงเนี้ยคืออะไรอะ <laughs> คืออะไรวะ หางสลามหลุด โอเค งั้นเดี๋ยวผมมาสอนหาคีย์เลยนะครับทุกคน ก็ให้น้องๆมาดาวน์โหลดเอานะครับ ก็มีวิธีการดาวน์โหลดอยู่สองรูปแบบนะครับ ก็คือแบบแรกกับแบบที่สองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาสอนทุกคนหาคีย์กันเลยนะครับ ก็ผมน่าจะอยู่กับตัวรันนี้ไปอีกยาวอยู่นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจโหลดมาใหม่นั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวผมทำการสอนหาคีย์เลยนะครับ เปิดตัวหยดน้ำขึ้นมานะครับผม แล้วให้ทำการนะครับ มากดลิงก์ตรงนี้เนาะ นี่อันแรกนะครับผม เดี๋ยวผมอันนี้ให้ เอาหัวแปลงให้แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ให้คนดูนะฮะ มากดเอาลิงก์ตรงนี้นะครับผม กดแค่รอบเดียวนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนปิดเกมมาเลยนะครับ นี่เลย เพื่อความเร็วนะฮะ ก็คือปิดเกมมาเลยนะครับ จะได้หาคีย์เร็วๆเนาะ แล้วก็เข้า Google Chrome หลังจากนั้นก็ให้วางลิงก์นะครับผม ตรงนี้นะครับ ลิงก์เนี่ยเราก็ได้จากการที่เรากดก๊อปไอ้ปุ่มเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ แล้วก็กดเซฟไปเลยนะครับ โอเค เราก็จะมาที่หน้าเว็บหาคีย์นะฮะ แล้วให้ทุกคนนะฮะ มากดตรงที่คำว่าฉันเป็นมนุษย์นะฮะ แล้วก็ต้องมาทำให้มันติ๊กถูกก่อน ก็ผมบอกเลยว่า อ่ะ กดตรงนี้นะครับผม กดแล้วก็ย้อนกลับนะครับ โฆษณานะครับผม กด โอเค แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับผม แล้วก็เลือกไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ ที่มัน เอ่อเยคีนะครับผม เดี๋ยว ผมเปิดคู่กันไม่โดน กด อ่ะ มากดตรงนี้นะครับ นี่เลย กดไปนะฮะ เพื่อจะไปรับลิงก์นะฮะ หรือไปดูโฆษณาเอง มันก็จะว่าเข้าเว็บโฆษณานะครับ แล้วก็กดย้อนกลับนะ แล้วก็กดมาอีกรอบ เพราะว่าเมื่อกี้มันโฆษณา มันเป็นโฆษณาที่แบบ อ่ะ โฆษณากดย้อนกลับ กดมาอีกรอบนี่นะครับ เราสังเกตง่ายเลย ถ้ามันเข้าเว็บจริงๆนะครับ มันจะหมุนนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์นะ ประมาณนั้นแหละนะครับ งั้นอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม แล้วมากดคำว่า Free Asset นะครับผม นี่เลย Free Asset นะครับ สีดำเนาะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม แล้วให้เรานะฮะ มากดตรงอ่าที่เป็นอะไรนี่นะครับผม นี่เลย กดไปตรงตัวหนังสือเลยนะครับ นี่ก็จะเข้าหน้าเว็บโฆษณา แล้วก็กดกากบาทตรงข้างบนนะฮะ นี่นะ กดกากบาทตรงนี้นะครับ แล้วก็รอมันนับห้าวิ แล้วกดกากบาทไปนะครับผม หลังจากนั้นก็มากดตรงนี้นะครับ แถบดำๆตรงข้างล่างนะครับผม ผมเปิดคู่กันโคตรยากเลยทุกคน นี่นะครับ อืม เปิดไปเลย ประมาณนี้นะ ก็จะให้หาคลิปประมาณนี้นะครับผมก็ จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ย้ำนะ ฟังทำทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้คีย์นั่นเองนะครับ ก็จะเหมือนขั้นตอนแรกเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะ เดี๋ยวผมตัดไปในตอนที่ผมเจอคีย์นั่นเองนะครับ ก็คือจะทำแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้คีย์นะฮะทุกคน โอเค ไว้เจอกันตอนที่ได้คีย์นะฮะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการหาคีย์มาเรื่อยๆนะครับ จนได้คีย์แล้วนะครับ ก็ให้กดคัดลอกตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็จะได้นะ หรือจะกดกรอบแบบนี้นะครับ ก็ได้เนาะ เช่นกันนี่ครับผม แต่ว่าจะกดคัดลอกตรงนี้ง่ายสุดนะครับ หลังจากนั้นก็ให้นำข้อความตรงนี้นะครับ ไปวางที่ตัวรันนั่นเองนะครับ ทุกคน แล้วก็ขอตัวเข้าเกมนะครับ หลังจากที่เราเข้าเกมมานะครับ ก็ให้ทำการนะครับ ผมวางลิงก์ได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวนี่ก่อน อืม ปรับภาพกากก่อนนะครับ ถามว่าแบบนี้มันก็เล่นได้ไหมพี่ ก็ ก็ได้นะ <laughs> ดูสภาพกูก่อน โอเค ในความเครื่องผมที่แบบอัดคลิปด้วยแล้วชาร์จไปไปด้วยมันเลยช้านะครับ เดี๋ยวขอถ่ายนะถอดแล้ว โอเค ลื่นขึ้นมาทันตาเห็นเลย โอเคนะครับ ก็ให้ทำการนะครับ วางลิงก์ใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ลบข้อความไป แล้วก็วางคีย์ที่เราก๊อปเมื่อกี้นะฮะผมวางใส่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ มากดตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออกดตรงนี้นะครับผม อ่า กดไปเลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับผม เป็นของตัวรันไนโตรเจนนะครับ ก็สอนหาคีย์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บวกตัวเกมลื่นนั่นเองนะครับ ก็ลื่นมากเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ เฉพาะบางเครื่องนะ ก็ลองมาใช้ดูนะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะก็ในคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับผม